นี่ค่ะน้องๆลูกข้าวเหมือนกัน
เป็นยังไงอ่ะงูลอกคราบเป็นไง
นี่ไงมันก็เป็นอย่างนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
วันนี้นะครับเราเจอคราบงูนะครับแปลว่า สวนบ้านเรามีงูนะครับ อันนี้จับได้นะเพราะว่ามันเป็นหนังของงูลอกคราบ
ป้าเมื่อกี้มันดิ้นทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ดิ้นลมมันพัด
แล้วมันพัดจะเปิดเป็นยังไงอ่ะ
ตกใจ อาหยิบมาดิให้น้องๆดูหน่อยว่างูลอกคราบเนี่ยคราบงูเป็นไง นี่นะครับถ้าน้องๆเห็นนะครับว่าในบ้านเราเนี่ย มีหนังงูอย่างนี้นะครับแปลว่าบริเวณนั้นจะมีงูนะครับยังไงน้องๆก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ฟ้าในหัวงูก็จะจับ
หัวงู คราบมันเก่าแล้วเนี่ย
ตายยังไงฮะ
มันไม่มีชีวิตมันเป็นหนังงูไง
กับมันตายยังอ่ะ
งูไม่ตายแต่เนี่ยหนังของมัน
แต่มันตายยังหนังของมันนะฮะ
หนังของมันมันไม่มีชีวิตมันก็เลยไม่ตายมันก็เลยไม่มีชีวิตไง หนังเก่าๆไงเวลางูโตขึ้นใช่ไหม มันก็เอาหนังใหม่ออกเอ้ยมันก็เอาหนังเก่าออก แล้วก็ สร้างหนังใหม่ขึ้นมาตัวมันก็ขยายขึ้นขยายขึ้นตัวมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แต่นี่มันเก่าแล้วหรอ
อันนี้เก่าไม่เก่าไม่รู้นะอ่ะไป
ไม่ปล่อยกัน
ปล่อยทำไมเราเอาไปโยนไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ อ่ะ อันนี้ป๊าป๊าเจอบนต้นนี้นะครับ คูเปอร์
ไปมันเลยนะ
งูจริงมันเลื้อยอย่างนั้นแหละก็ต้องดูทางด้วยนะครับเวลาเดินลงไปเนี่ย โอเคไหม
เอาไปจิ้มหลอดไฟดีกว่า
ไม่ได้
หางูตัวใหม่กัน
ไม่มีแล้วไม่อยากเจอหรอกใครจะอยากเจองูหรอ
ป้าไปหางูป้าหางูตัวนั้นกัน
ป้ายังไม่รู้เลยว่างูอะไรนะครับ ยังไงก็ต้องระวังด้วยนะ
ไหนงูเขียวอ่ะ
อาจจะงูเขียวนะป้าว่าตัวมันเล็ก หรืออาจจะเป็นลูกงูเห่าหรือเปล่า
เดี๋ยวป้าลองหยิบไม้ดูหน่อยว่า
ส่วนหัวมันไม่มีแล้วนะ มีแต่ส่วนตัว
ส่วนหัวเดี๋ยวเปิ้ลหัวย่ามาใส่ได้ ป้าไม้เปิ้ลจับหน่อยได้ไหมเปิ้ลไปโชว์ปู งู ว่าน่าเจองู ป้าถือ ดิ
ถือเองดิ
ป้า
ถือเองดิมันไม่มีชีวิตแล้ว
ไหนงูอ่ะ ไปไหนนะ
เรานี่หาอะไรไม่เคยเจอสักทีเลย
ไว้ถือไปให้ปู่ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะถือไปดิถือไป
เอ้ย
ลมมันพัดแหมกลัวทำไมล่ะลมมันพัด
งูง่าย เจองู จริงๆมันมีตัวก็มีหัวจะวิ่งหนีเลยนะคะ
อ้าวแล้วยังไงอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คืองูลอกคราบครับ
อ๋อเป็นอันตรายไหม
ไม่ครับตายแล้วหนังงูครับ
<laughs>
เอาไปปล่อยก่อน